PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมากเรื่องหนึ่งนะคะ ในแวดวงยาและวัคซีน
ครับผม
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย คือเขาบอกว่าคุณภาพเนี่ยต้องสร้างเข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์เลย ไม่ใช่มาตรวจตอนสุดท้าย
อ๋อ ใช่ครับ อันนี้เป็นหัวใจของ จี เอ็ม พี เลยนะ
ใช่ค่ะ ซึ่ง จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice เนี่ย กับเรื่องการควบคุมคุณภาพหรือ คิว ซี Quality Control ก็คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้แหละค่ะ
ครับ
มันเหมือนเป็นกลไกสำคัญมาก ๆ เลยเนาะที่จะทำให้เรามั่นใจในวัคซีน ในยาต่างๆ ที่เราใช้กัน
สำคัญมาก ๆ ครับ ถ้าจะให้ลงรายละเอียดเอ่อหลัก ๆ ของ จี เอ็ม พี ที่เน้น ๆ เลยก็คือเรื่องการป้องกันการปนเปื้อน
การปนเปื้อน
ใช่ครับ ไม่ว่าจะทางกายภาพแบบฝุ่นผง หรือสารเคมี หรือที่สำคัญมากในยาชีวภาพคือพวกจุลินทรีย์ต่าง
อืม หืม
ๆ แล้วก็มีเรื่องการสอบย้อนกลับได้หรือ traceability
หมายถึงตามรอยได้หมดเลย
ประมาณนั้นเลยครับ คือวัตถุดิบมาจากไหน ใครเป็นคนทำ ใช้เครื่องจักรตัวไหน มีบันทึกอะไรไว้บ้าง ทุกอย่างต้องตามกลับไปดูได้หมด
โห
แล้วก็ต้องคุมความแปรปรวนด้วยครับ คือผลิตกี่ครั้งครั้งคุณภาพต้องออกมาเหมือนเดิม สม่ำเสมอ
ค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องเอกสารครับ มีคำพูดติดปากในวงการเลยนะว่า ถ้าไม่ได้บันทึกไว้ก็เหมือนไม่ได้ทำ
อ๋อ จริงด้วยครับ ต้องมี เอส โอ พี หรือขั้นตอนปฏิบัติงานมาตรฐาน แล้วก็ batch records หรือบันทึกการผลิตที่ละเอียดมาก
ฟังดูแล้วละเอียดจริง ๆ ค่ะ ยิ่งพอเป็นวัคซีนเนี่ย เออมันมีความซับซ้อนเนอะ แล้วยังใช้สิ่งมีชีวิตในการผลิตอีก ความเสี่ยงก็สูงตามไปด้วย
ๆ ถูกต้องครับ เรื่องป้องกันกับตรวจสอบย้อนกลับนี้เลยต้องเข้มสุด
ค่ะ แล้วมันส่งผลกับการออกแบบโรงงานเลยไหมคะแบบนี้
ๆ ส่งผลโดยตรงเลยครับ เรื่อง Layout การวางผัง การแบ่งโซน โซนนิ่ง นี่สำคัญมาก
โซนนิ่ง
ครับ คือต้องมีห้องสะอาดหรือ clean room ที่ควบคุมความสะอาดตามระดับต่างๆ กันไป อย่างโซนบรรจุยาปลอดเชื้อเนี่ย โอ้โห ต้องสะอาดสุดๆ เป็นเกรด A หรือ ไอ เอส โอ Class ห้า เลย
ค่ะ
แล้วการเคลื่อนที่ของคนของวัตถุดิบของผลิตภัณฑ์เนี่ย ก็มักจะออกแบบเป็น one way flow เหมือนถนน one way ครับ
อ๋อ กันไม่ให้มันปนกัน
ใช่ครับ ลดความเสี่ยงปนเปื้อนข้ามไปมา แล้วก็มีระบบ เอช วี เอ ซี หรือระบบปรับอากาศเนี่ยแหละ ที่เป็นหัวใจ
ที่ไม่ใช่แค่แอร์เย็นๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่เย็นเลยครับ ต้องคุมความสะอาดด้วย HEPA filter ที่กรองอนุภาคเล็กจิ๋วขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โห เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อีกนะคะนั่น
เล็กกว่าเยอะครับ แล้วยังต้องคุมแรงดันอากาศให้ห้องที่สะอาดกว่า มีแรงดันบวก คือสูงกว่าห้องข้างๆ ป้องกันฝุ่นหรือสิ่งปนเปื้อนไหลย้อนเข้ามา แล้วก็คุมอุณหภูมิความชื้นด้วย
ค่ะ
ระบบน้ำก็สำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะน้ำสำหรับฉีด หรือ ดับเบิลยู เอฟ ไอ Water for Injection
น้ำสำหรับฉีด
ครับ อันนี้ต้องบริสุทธิ์มากๆๆ คือต้องไม่มีสารพิษจากแบคทีเรียที่เรียกว่า endotoxin แล้วก็ไม่มีจุลินทรีย์เลย
อืม
วิธีผลิตก็ซับซ้อนครับ ใช้การกลั่นหรือ reverse osmosis หลายขั้นตอน ท่อส่งน้ำก็ต้องเป็น stainless เกรดพิเศษ เอส เอส สามหนึ่งหก แอล ป้องกันเชื้อโต
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการฆ่าเชื้ออุปกรณ์ เช่น ใช้ออโตเคลฟความร้อนสูง หรือกรองผ่านฟิลเตอร์ ศูนย์จุดสองสอง ไมครอน แล้วก็ต้องทำความสะอาดฆ่าเชื้อ พื้นผิวหรือ sanitization เป็นประจำครับ
โห กว่าจะใส่สร้างคุณภาพเข้าไปได้นี่ มันละเอียดทุกขั้นตอนจริง ๆ นะคะ พอสร้างเสร็จ มันก็ต้องมีด่านตรวจสอบสุดท้ายใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า คิว ซี
ใช่ครับ คิว ซี หรือ Quality Control เนี่ย คือเหมือนหน่วยที่มาตรวจสอบยืนยันว่าสิ่งที่เราสร้างมาเนี่ย มันได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้จริง
แต่ คิว ซี ไม่ได้สร้างคุณภาพเองนะ แค่ตรวจ
ๆ ถูกต้องครับ คิว ซี คือการทดสอบตัวอย่างที่สำคัญสำคัญสำหรับวัคซีนก็เช่น ทดสอบความบริสุทธิ์หรือ purity
ดูว่ามีอะไรปนมาไหม
ใช่ครับ ดูว่ามีพวกโปรตีนตกค้างจากเซลล์ที่ใช้ผลิต host cell proteins เอ็กซ์ ซี พี หรือตัวยาเองมันจับกันเป็นก้อน aggregate หรือเปล่า
อืม
แล้วก็ทดสอบความแรงหรือ potency อันนี้คือวัดว่าวัคซีนกระตุ้นภูมิได้ดีแค่ไหน
วัดยังไงคะ
อาจจะทดสอบในเซลล์เพาะเลี้ยงหรือบางทีก็ในสัตว์ทดลองครับ แล้วก็มีความปลอดภัย safety อันนี้ก็ตรงไปตรงมา คือต้องปลอดเชื้อ sterility แล้วก็ไม่มีสารพิษ endotoxin ที่เราคุยกันไป
ค่ะ ที่ใช้ แอล เอ แอล assay ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แอล เอ แอล assay แล้วสุดท้ายก็คือความคงตัว stability
ดูว่าอยู่ได้นานแค่ไหน
ครับ ประเมินอายุการเก็บรักษา แล้วก็กำหนดเงื่อนไขการเก็บเช่นอุณหภูมิ หรือที่เรียกว่า cold chain นั่นแหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอมีทั้งการผลิตที่ดี จี เอ็ม พี การตรวจสอบที่ดี คิว ซี แล้วมันก็ต้องมีคนคอยคุมภาพรวมทั้งหมดอีกทีใช่ไหมคะ เหมือนเป็นผู้จัดการระบบ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือบทบาทของ คิว เอ หรือ Quality Assurance การประกันคุณภาพ
คิว เอ นี่ต่างจาก คิว ซี ยังไงนะคะ
คิว เอ จะมองภาพกว้างกว่าเยอะครับ คิว ซี จะเน้นทดสอบผลิตภัณฑ์ แต่ คิว เอ จะดูทั้งระบบเลย ตั้งแต่สร้างระบบคุณภาพขึ้นมา ดูแลรักษามันไว้
อ๋อ
แล้วพอมีอะไรผิดพลาดหรือเกิดความเบี่ยงเบน deviation ขึ้นมา คิว เอ ก็ต้องเข้ามาสอบสวนหาสาเหตุจริง ๆ หรือ root cause analysis
ค่ะ
แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขและป้องกัน หรือ CAPA corrective and preventive actions คือแก้ปัญหาที่เกิดแล้ว และป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำอีก
เหมือนถอดบทเรียนเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องจัดการเรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือ change control อะไรก็ตามที่อาจจะกระทบคุณภาพต้องผ่านกระบวนการควบคุมก่อน แล้วก็มีเรื่อง validation กับ qualification
อันนี้คืออะไรคะ validation qualification
เอ่อ validation คือการพิสูจน์ว่ากระบวนการผลิตเนี่ยมันให้ผลลัพธ์ที่ต้องการอย่างสม่ำเสมอ ส่วน qualification I Q O Q P Q จะเน้นที่เครื่องจักรอุปกรณ์ ว่าติดตั้งถูกต้องทำงานได้ตามสเปค และให้ผลตามที่คาดหวังจริง ๆ ซึ่งวิศวกรมักจะมีบทบาทตรงนี้เยอะครับ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ คิว เอ คือคนคุมระบบให้ จี เอ็ม พี กับ คิว ซี ทำงานไปด้วยกันได้ดี และสุดท้ายก็คือ คิว เอ ที่จะอนุมัติปล่อยผ่านผลิตภัณฑ์แต่ละรุ่นหรือ batch release
ใช่ครับ เป็นการตัดสินใจสุดท้ายก่อนออกสู่ตลาด
สรุปแล้วทั้ง จี เอ็ม พี คิว ซี คิว เอ นี่มันเป็นเหมือนเครือข่ายที่ทำงานเชื่อมกันหมดเลยนะคะ ซับซ้อนแต่ก็จำเป็นมาก ๆ เพื่อให้เราได้วัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
ครับผม มันเป็นระบบที่เข้มแข็งมาก และสิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูกันมาคือ เบื้องหลังวัคซีนแต่ละเข็มที่เราได้รับเนี่ย มันมีความใส่ใจ มีความละเอียดซ่อนอยู่เยอะมากจริง ๆ
ค่ะ
ตั้งแต่การออกแบบโรงงาน เรื่องวัตถุดิบ ควบคุมการผลิต ทดสอบ คือทุกขั้นตอนมันคือความพยายามของคนเยอะมากเลยครับ ที่ทำตามหลักการพวกนี้ เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือสุขภาพ ความปลอดภัยของเราทุกคน
ค่ะ
ก็อาจจะอยากให้ลองนึกถึงเรื่องพวกนี้ดูบ้างครับ เวลาที่เราไปรับวัคซีนครั้งต่อไป ว่ามันมีกระบวนการที่ซับซ้อน และคนทำงานเบื้องหลังอยู่เยอะจริง ๆ
ค่ะ